ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
คุณหมูมาตรงไหน
ฮะ คุณหมูว่าตรงไหมหรอ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ตรงเหรอ
เหลือตรงข้างๆเนี่ย
อ๋อเหลือแค่ข้างๆ ได้ ตรงอยู่พี่แอน ก็ดีกว่าหนูทำเองอะแน่นอน ตรงแล้ว เมื่อคืนขำปอดยอบตรงค่ะ แค่ตรงแต่ตรงได้อีกเขาบอกหนูไม่ต้องตรงมาก สบายใจยัง หนูไม่ต้องแต่งทำผมตรงมากพี่แอน
ค่ะ
ตรงแบบแค่นี้กำลังดีละ very good ต่อไป เราจะใช้ปกติก่อนช่วงนี้หนูใช้ที่ทาตาอะไรวะ เราอันนี้หรอ เราใช้นี้หรอ เราใช้นี้ไหม เราจะใช้อันนี้ อันนี้มันใหญ่ไปอ่ะแต่ว่าเอานี้ไปก็ได้ จะได้ทีเดียวจบ อ่ะ
ใส่กระเป๋านี่
ยังพี่แอน พี่แอนว้าวเกือบล่วงพี่แอนอยู่แถวนี้พอ นั่งทำใจก่อน
ค่ะ
ใจเย็นๆ หนูลนเอง อย่าลืมขอลูกที่ฮ่องกง เมื่อคืนพี่พีทเก่งมาก คิ้วยังไม่ได้นะคะ คิ้วเบี้ยวไปเบี้ยวมาสุดๆ เห็นแล้วเหนื่อย คือมันไม่เสร็จอ่ะ นี่ขนาดเราจัดกระเป๋าแล้วมันไม่เสร็จอ่ะ คือเห็นเราท้อแล้วตอนนี้ทำไงดี เหนื่อยอ่ะมีสมาธิก่อนนะ สมาธิแตก คือไม่ดีเลยที่เขียนคิ้ววันนี้ไม่ได้เลยมันทำไมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ พี่ไอเขียนคิ้วหนูวันนี้ไม่ดีเลยอ่ะ ที่เขียนคิ้ววันนี้ไม่ work เลยอ่ะเป็นไรไม่รู้อ่ะ หนูต้องทำอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเลย พี่แอนก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนกันยืนให้กำลังใจอยู่ตอนนี้ ขอทิชชู่เปียกได้ไหม
ทิชชู่
ให้กำลังใจพี่พีท มีคลิปก็บอร้อง เพลงตอนฮะ คืออะไรนะตอนกินยำเหรอ คิ้วมันยังแบบ มันยังแหว่งแหว่งอยู่อะ คิ้วมันยังแหว่งอยู่
ไม่ตด โอ้
หรือว่าเพราะวันนี้เราเลือกใช้ไฟที่มันชัด มันก็เลยเห็นรายละเอียดดีเทลชัด มีความปะ เนอะ จริง ถือว่าชัวร์ ไม่ดีเลย คือเดินไม่ได้แล้วไม่ดีเลยแถวเนี้ย กลับมาวันที่4 5ทำอะไรไหม บุ๋ม จัดของดู ค่ะพี่แอน ถึงเวลาแล้ว ทุกท่านมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องจัดของตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราต้องหยุดขายของก่อน ไม่ได้หรอกกลับมาก็ต้องขายของ ขายก่อนแล้วกัน เอาเงินก่อน คือเราต้องเลือกแล้ว อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่า หนูไม่อยู่อ่ะพี่จุ๋มจะมีเวลาเก็บของ เนอะ ใช่ไหมพี่แอน
ใช่
เพราะว่าไม่ได้ขายอะไรโอเคสบายใจได้กลับมาทุกอย่างมันจะดีขึ้นช่วงนี้เราโหมงานหนักกันเกินไปนิดนึงมันก็จะสภาพเป็นแบบนี้ละ พี่แอนหนูขอถุงนั้นหน่อย
คะ
ไอ้แปรงอย่างเงี้ยนั่นน่ะถุงนั้นน่ะ มา อันนี้มันเกะกะไม่เอาละ ไปฮ่องกงค่ะ คือสวยอย่างเดียวนะ จิกสีไม่ดีเลย ไม่เอาละ คุณจิกสีไม่ดีเลยอ่ะพี่แอนอะ ฝาก โอแค่นี้ เปลี่ยนใจละ จิกสีไม่ work เลย ไม่ผ่านค่ะไม่ให้ยังไม่ให้นะคะคุณยังไม่ผ่านค่ะ คุณยังไม่ผ่านสำหรับแก้มบุ๋มนะคะ ถุงอีกใบหนึ่งไปไหนวะ นี่ พี่พีทไปสิคะ เช็ดกล้องหน่อย ไหนบอ ฉันว่าช่างแต่งหน้าถ้าเห็นฉันแต่งหน้าคือต้องขัดใจ <sighs> พอได้ มันไม่ใช่อายไลเนอร์ค่ะ มันเป็นแบบ ทาตาสีดำเฉยๆ กี่โมงแล้ววะ
สาม
หา
โอ้ยกรรไกรไม่อยู่สักอัน
คือกันบ้านกันไกลเยอะมากนะ
ใช่
คุณพระคุณเจ้า คุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย พี่แอนเอาวันนี้ มันจะอยู่ทางโน้น เอามาให้หนูหน่อย แล้วก็เอาไฟเบอร์โซลิดไปด้วยค่ะ อันนี้เอามา2กล่องเลย
ไฟเบอร์เอาอย่างละกล่องนะคะ
ไฟเบอร์กล่องเดียวพอ
สี
สีเขียวค่ะ ลิปสีอะไรไม่บอก บอกดีไหมนะ บอกดีไหมนะ ได้ปะ อยากให้บอกไหมนะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ